ครับน้องต้นครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
ครับเล่าถึงบทบาทในหนังเรื่องนี้นิดนึง
บทบาทก็เล่นเป็นเอ่อต้นเลยครับ ชื่อต้นนะครับ เป็นลูกชายของพ่อบาสสมรักนะครับผมเป็นลูกคนกลาง เป็นพี่ชายน้องธัญญากับเอ่อพี่แจ๊กกะลีนครับผมใช่
อ่าแล้วเป็นยังไงได้แสดงร่วมกันกับทั้งธัญญาทั้งทั้งทีมงาน
โอ้จริงๆกองถ่ายพี่หม่ำเนี่ยผมคุ้นเคยอยู่แล้วครับทำงานก็สบายครับผมรื่นรื่นเริงเฮฮาปาร์ตี้ครับไม่มีเครียดครับใช่ครับน้องๆก็น่ารักครับทำงานกันสบายมากเรื่องนี้ครับ
ครับเพราะว่าเราก็คุ้นเคยกันมาหลายเรื่องแล้วนะ
ใช่ครับเจอพี่หม่ำมา สามสี่ เรื่องได้แล้วครับพอมาเจอน้องธัญญาเจอพี่แจ๊กกะลีนเจอเอ่อพี่เอ็กซ์ผู้กำกับก็เราเป็นคนอีสานด้วยกันเนี่ยมันคุยกันง่ายทีนี้ก็สนุกสนานเป็นพี่น้องกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ในเรื่องก็คือต้องพูดอีสานด้วย
ในเรื่องนี้พูดอีสานครับพูดอีสานใช่ๆสบายเลยครับผม
เป็นคนจังหวัดอะไรนะครับ
เป็นคนขอนแก่นครับขอนแก่นครับใช่
อ๋อแล้วเรื่องนี้มี character อะไรที่แปลกไปจากเรื่องอื่นไหม
คาแรกเตอร์จริงๆอะเรื่องนี้แปลกนะพี่แปลกกว่าทุกเรื่องที่ผมเล่นมาต้องไปดูในหนังเพราะพูดไปเดี๋ยว spoil ทันทีเพราะว่าต้องไปดูในหนังครับใช่ใช่ครับ
ครับผม
ใช่คาแรกเตอร์แตกต่างมาก
ครับผมแล้วกับเอ่อผลงานช่วงนี้ครับนอกจากนี้มีเรื่องอะไรอีกบ้าง
อ๋อผลงานตอนนี้ก็เดี๋ยวมีทางละครทางช่องวันครับชื่อเรื่องจอมโจรดอกไม้ขาวที่กำลังเอ่อเพิ่งเปิดกล้องนะครับแล้วก็มีเดี๋ยวจะมีหนังภาพยนตร์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ครับฉายน่าจะฉายที่น่าจะมารอบสื่อที่นี่นะครับคิดว่านะครับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ฉายประมาณเอ่อเดือนหน้าเนี่ยครับประมาณเดือนหน้าไม่เกินพฤศจิกาธันวาเนี่ยครับฉายแน่นอนครับปีนี้ครับ
แล้วกับเรื่องนี้แบบอ่ะสามปีเนาะ
โอ้สามปีนานมากครับจริงๆจะฉายไปหลายทีแล้วครับแต่ติดโควิดไปรอบหนึ่งรอบสองอีกก็เลยแบบย่นเลยเวลามา สองสาม ปีครับแต่รอบนี้เราได้ดูแน่นอนครับ แปด กันยานี้ได้ดูแน่นอนครับใช่
ครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ให้มาเชิญชวนดูกันหน่อย
ครับก็ฝากติดตามหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับเป็นหนังที่บอกเลยว่าดูได้ทั้งครอบครัวนะครับเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับเน้นเน้นความรักครอบครัวเป็นหลักเลยนะครับผมว่าดูได้ทุกเพศทุกวัยฝากด้วยนะครับหนังเรื่องเลิฟเลยร้อยเอ็ด แปด กันยานี้ครับผม
ครับขอบคุณมากคร
ครับ
ครับ
ับ
ขอบคุณครับ